สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการเริ่มต้นที่จุดสบายสบายกับกระเจี๊ยบจิ๊บจิ๊บกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ห้า มีชื่อตอนว่าพระผงของขวัญวัดปากน้ำ พระผงของขวัญวัดปากน้ำนี้ สร้างเมื่อครั้งหลวงปู่สดเป็นเจ้าอาวาส เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับผู้มีจิตศรัทธาสมทบทุนช่วยกันสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมค่ะ นับเป็นการบอกบุญรุ่นแรกๆ และมอบพระให้เป็นที่ระลึกเลยเรียกกันว่าพระของขวัญ ซึ่งจัดสร้างเป็นพระเนื้อผงประกอบด้วยวัตถุมงคลต่างๆ มีตัวหลักเป็นผงปูน และเขียนผงเป็นยันวิเศษตามตำรับ เช่น ผงมหาราช ผงอิทธิเจ ผงปะทะมัง เป็นต้น มีมวลสารอื่นๆ อาทิ ดอกมะลิแห้งที่มีผู้นำไปบูชา เส้นพระเกศาของหลวงปู่สดเอง วันนี้เจี๊ยบก็จะมาพูดถึงพระผงของขวัญของวัดปากน้ำสามรุ่นนะคะ ก็คือรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง และรุ่นที่สามค่ะ ซึ่งเชื่อกันว่าเนี่ยมีพุทธคุณเป็นที่เลื่องลือทั้งทางด้านเมตตามหานิยม มหาลาภ แคล้วคลาด คงกระพัน จนมีการพูดติดปากกันว่า ถ้ามีพระวัดปากน้ำอยู่กับตัวแล้ว ในน้ำไม่ตาย บนบกไม่ตาย กลางอากาศไม่ตาย ลาภผลไม่ขาดมือ และมีค่าเท่ากับสมบัติพันล้าน หากมุ่งหวังสิ่งใดก็ให้อธิษฐานเถิด จักเกิดสัมฤทธิ์ผลทุกประการ และเนื่องจากองค์พระเป็นเนื้อผงที่มีความเปื่อยยุ่ยง่าย ดังนั้นจึงพบว่าบางองค์ก็มีการนำมาลงแลกเกอร์เพื่อให้เกิดความคงทนนะคะสำหรับพระปากน้ำรุ่นแรกนั้น เป็นพระผงสีขาวนวล เนื้อองค์จะแห้งนุ่มนวล มีลักษณะเหมือนจะยุ่ยไม่แกร่ง เมื่อถูกน้ำก็อาจจะละลายได้ พุทธลักษณะอยู่ในกรอบรูปสี่เหลี่ยม องค์พระประทับนั่งขัดสมาธิราบปางประทานพร กระทำพระหัตถ์ขวาเป็นมุทรา เห็นพระดัชนีชัดเจน ประทับนั่งเหนือบัลลังก์บัวคว่ำบัวหงาย ภายใต้ซุ้มเรือนแก้ว มีเส้นรัศมีกระจายจากซุ้มในแนวขวางสื่อถึงฉัพพรรณรังสี ด้านหลังมียันต์เป็นอักษรขอมอ่านได้ว่าธรรมขันธ์ เนื่องจากสร้างจำนวนพอสมควรจึงใช้แม่พิมพ์ถึงสิบพิมพ์ แต่จะมีจุดสังเกตแห่งพุทธศิลปะโดยรวมที่พอพิจารณาได้เป็นเบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง เส้นรัศมีที่ขวางทางด้านขวา มีจำนวน สิบเอ็ด เส้น เส้นรัศมีที่ด้านซ้ายมี สิบสาม เส้น ครูบาอาจารย์เก่าๆบอกว่า เหมือนบานเกล็ดที่เปิดปิดได้ สอง เขาพระพักตร์ส่วนพระปางหรือแก้มพองออกเป็นรูปกลม ยกเว้นปลายคางที่สอบแหลมเล็กน้อย สาม องค์พระจะอวบอ้วนนูนสูงกว่ารุ่นสองและรุ่นสาม ข้อพระกรซ้ายจะเรียวเล็ก พระหัตถ์ที่ยกขึ้นจีบนิ้วหนาใหญ่กว่ารุ่นอื่น สี่ พระกันด้านขวาจะยาวกว่าด้านซ้าย ให้สังเกตเกือบทุกพิมพ์ด้านบนของพระองค์ พระจะกว้างกว่าด้านล่าง ต่อไปก็จะเป็นพระวัดปากน้ำรุ่นที่สองค่ะ พุทธลักษณะพิมพ์ทรงเหมือนรุ่นแรก แต่เนื้อจะเพิ่มตัวประสานคือน้ำมันตั๋วอิ้ว และพิถีพิถันในการกดพิมพ์ให้แน่นขึ้น ดังนั้นเนื้อองค์พระจะแกร่งดูไม่ยุ่ย รวมทั้งดูไม่เก่าเหมือนรุ่นแรก และจุดสังเกตที่เป็นเอกลักษณ์ต่างกัน พระวัดปากน้ำรุ่นที่สาม พุทธลักษณะจะต่างจากรุ่นหนึ่งและรุ่นสองอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากนำแม่พิมพ์เดิมมาตกแต่งเพิ่มเติมและจัดสร้างเป็นจำนวนมาก ทำให้ต้องใช้แม่พิมพ์เป็นจำนวนมาก จะเห็นความคมชัดและสวยงามขององค์พระกว่ารุ่นหนึ่งและรุ่นสอง เนื้อมีความแกร่งเพราะเพิ่มตัวประสานกันพระยุ่ย องค์พระจะดูใหม่และมีกลิ่นน้ำมันตั้งอิ้วผสมอยู่ อีกทั้งเอกลักษณ์ในแม่พิมพ์ก็ต่างกัน ค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นผู้ที่ชอบสะสมวัตถุมงคล ของขลังพระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็คงจะเคยได้ยินความมีชื่อเสียงของพระผงของขวัญวัดปากน้ำกันมาบ้างนะคะ หากเพื่อนๆนะคะอยากจะมีของศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เพื่อปกป้องคุ้มกันตัวของเรานะคะ เจี๊ยบก็แนะนำว่าเราเองเนี่ยจะต้องทำตัวของเราเนี่ยให้ศักดิ์สิทธิ์เสียก่อนค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของคนเราเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลค่ะ ต้องหมั่นทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใสค่ะ ซึ่งพลังแห่งความดีก็จะกลายเป็นพุทธคุณที่คอยปกป้องคุ้มครองเราค่ะ คนดีเมื่ออยู่ที่ใดนะคะ ก็ย่อมได้รับสิ่งที่ดีๆกลับมาตอบแทนผลแห่งความดีอย่างแน่นอนค่ะ การได้รับสิ่งที่ดีๆ พลังงานดีๆนะคะ หรือว่าพลังงานพุทธคุณจากพระเครื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็จะทำให้จิตของเราเกิดมีพลังค่ะ แล้วก็มีกำลังใจในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆต่อไปนะคะ เจียวก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ หมั่นทำทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนาค่ะ แล้วก็ขอให้พลังบุญกุศล สิ่งดีๆ กลับไปหาเพื่อนๆ ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ สิ่งใดที่ประกอบด้วยกุศลก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายโดยเร็วพลันกันทุกๆคนเลยค่ะ แล้วติดตามพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ